私たちさんにんの物語
私たちさんにんの物語
をお楽しみください。
をお楽しみください。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nick and Taki Sama นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาจัดอันดับ ห้า anime เสียน้ำตานะครับผม ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าอันดับที่ผมจัดมานี้ล้วนเกิดขึ้นจากความรู้สึกของตัวผมเองทั้งหมดเลยนะครับผม anime บางเรื่องที่ไม่ได้อยู่ใน list ก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผมบางเรื่องที่คุณคิดว่าดูแล้วเสียน้ำตาก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมแพมกันมามากพอแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงเนื้อหากันเลยดีกว่า ไปครับ อันดับนี้อาจจะไม่ติดอยู่ใน list ของใครหลายๆคนนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนต่างคิดแบบเดียวกับผมแน่นอนครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ยอดพาราดินจากแดนไกลนะครับผม เรื่องย่อครับ กล่าวด้วยเรื่องราวของเด็กหนุ่มจากดินแดนที่ห่างไกลผู้คนนามว่าวิลนะครับผม ซึ่งเขานั้นถูกเลี้ยงดูและเติบโตมากับ undead สามตัวนั่นคือมารีบลัดและกัตในนครคนตายที่ล่มสลายนะครับผมแม้ว่าวิลจะถูกเลี้ยงดูและสั่งสอนมาเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับเริ่มสงสัยจริงๆแล้วว่าตัวเองนั้นเป็นใครกันแน่ รวมถึงพวกเขาสามตนที่ไม่มีวันตายนั้นเป็นใคร เวลาผ่านไปวิลได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น และนั่นจะเป็นก้าวแรกในการที่ทำให้เขาขึ้นเป็นยอดอัศวินครับผม เรื่องนี้ผมบอกเลยครับผมว่าทำออกมาดีมากครับ ดีจริงๆครับผมอาจจะเป็นว่าหน้าปกอาจจะดูไม่น่าดูนะ แต่เนื้อหาข้างในโอเคแล้วครับผมในระดับหนึ่งสามารถเรียกน้ำตาจากคุณได้ ไม่มากก็น้อยครับ อันดับที่สี่นี่เป็น anime ที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยดูนะครับผมแต่บางคนอาจจะไม่เคยดูก็ได้ แต่ถ้ายังไม่เคยดูผมแนะนำให้ดูครับผมเรื่องนี้เป็นเนื้อเรื่องที่แหวกแนวดีแล้วเรียกน้ำตาได้อย่างดีเลย เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Orange ครับผม เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่านาโฮทาคิยามะ เด็กสาวม.ปลายอายุ สิบหก ปีที่จู่ๆวันหนึ่งก็ได้รับจดหมายจากตัวเองที่ส่งมาจากอนาคตในอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยหวังว่าเธอนั้นจะสามารถแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้ ซึ่งขณะที่เธอได้รับจดหมายนั้นก็ต้องทำการแก้ไขอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อไม่ให้อนาคตของเธอนั้น ต้องมาเสียใจในภายหลัง เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้หรือไม่นะครับ ผมอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้มากครับผมอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อเรื่องดูแปลกๆครับผม ดูแปลกดูแปลกๆนะแต่ดูเพลินครับผม ถ้าจะหาฉากเสียน้ำตานี่คือผมได้บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีครับผม คือผมดูแล้วผมร้องไห้ตอนจบอะพูดง่ายๆอะทำทำออกมาได้ดีมากทุกคน อยากให้ทุกคนลองดูครับผมกับเรื่อง Orange ครับ อันดับที่สามนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องเคยดูนะครับผมเพราะว่า anime เรื่องนี้เป็น anime ที่เคยเข้าโรงไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะซึ่งมังงะผมก็มีซื้อเก็บไว้ด้วยแหละ <laughs> กันแล้วเรื่องทำออกมาดีครับผม เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ารักไร้เสียงครับ รักไร้เสียงนี่เป็นเรื่องราวของ อิชิดะโชยะนะครับผมเด็กหนุ่มที่เหมือนหัวโจกของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งบังเอิญได้มารู้จักกับนิชิมิยะโชโกะนะครับผมเด็กสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ที่สำคัญนั้นเธอพิการทางหูนะครับผมไม่สามารถได้ยินเสียง และต้องใช้ภาษามือในการสื่อสารนะครับผมตลอด เพื่อสื่อสารกับคนรอบข้างนะครับเริ่มแรกทุกอย่างดูราบรื่นจนเมื่อกระทั่งความพิการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นภาระนะครับผมรวมทั้งเพื่อนร่วมชั้นหรือแม้แต่อาจารย์เองก็ตาม ทุกคนจึงเริ่มเย็นชาและตีตัวออกห่างนะครับผมจนกระทั่งลงมือกลั่นแกล้งนะครับผมโดยตรงนี้ที่โชยะเริ่มเข้ามากลั่นแกล้งโชโกะมากขึ้นด้วยความคึกคะนองนะครับผมในฐานะที่ตัวเองเป็นหัวโจกนะและแม้ว่าโชโกะจะพยายามอย่างมากในการมีเพื่อนนะครับแต่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคในการสื่อสารและเมื่อการกลั่นแกล้งหนักข้อเข้าโชโกะจึงให้แม่ของโชโกะจึงให้โชโกะย้ายโรงเรียนนะครับผมในขณะที่ทุกคน ต้องการหาแพ้รับบาปมารับความรู้สึกผิดต่อโชโกะ โชยะจึงถูกตีตาว่าเป็นอันธพาลและเริ่มเป็นฝ่ายที่ทุกคนต่างเย็นชาใส่จนสุดท้ายก็ถูกกลั่นแกล้งไม่ต่างกับโชโกะจนเวลาล่วงเลยผ่านไปสู่มัธยมปลายนะครับผม โชยะก็ยังแปลกแยกและไม่เข้าและไม่กล้าคบค้าสมาคมสนิทใจกับใครอีกเลยนะครับผมโชยะเข้าใจความเจ็บปวดของโชโกะที่ไม่มีเพื่อนสักคนนะครับผมเขาจึงพยายามเรียนรู้ภาษามือและพยายามตามหาโชโกะเพื่อขอโทษนะครับผม และเพื่อเป็นเพื่อนกับเธออีกครั้ง เรื่องนี้ทำออกมาดีดีเช่นเคยครับผมถ้าอยู่ในเรื่องของผมอ่ะผมจะบอกกับทุกๆเรื่องว่ามันดีมากดีมากทุกคนและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำออกมาดีมากเหมือนกันดีดีกรีคือ anime ที่เข้าโรงเลยนะครับไม่ดีได้ยังไงล่ะโอ้โห เรียกน้ำตาสุดๆครับผมเรื่องนี้ใครไม่เคยดูลองดูครับ คุณอาจจะชอบแบบเดียวกับผมก็ได้ครับผม และเข้ามาถึงอันดับที่สองนะครับผมอันดับที่สองนี้ เป็น anime ดีกรีเคยเข้าโรงมาแล้วนะครับซึ่งถ้าใครไม่เคยดูผมว่าคุณไม่ใช่สาย
あの日、星が降った日。
anime นะถ้าคุณยังไม่เคยดูเรื่องนี้
美しい眺めだった。
หรือว่า คุณไม่ชอบแบบว่าแนวดราม่าก็ได้คุณเลยหลีกเลี่ยงเรื่องนี้แต่ถ้า คุณมาดูคลิปผมอ่ะผมอยากให้ทุกคน
お姉ちゃん何しとるの？
ลองดูครับผมกับเรื่องเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าคิมิโนะนาวะนะครับ เรื่องย่อครับผมว่าด้วยเรื่องของพระเอกนะครับผมเด็กหนุ่มโรงเรียนม.ปลายที่เติบโตอยู่ในเมืองโตเกียวนะครับผมกับ นางเอกนะครับเด็กสาวม.ปลายที่ใช้ชีวิตอยู่หุบเขาแถบชนบทนะครับผม ซึ่งแม้ว่าทั้งสองจะมีชีวิตที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองมีเหมือนกันก็คือ การแสวงหาการใช้ชีวิตในแบบของอีกคนหนึ่งนะครับทั้งที่ทั้งสองไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันเลยจนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งในวันเกิดปรากฏการณ์ดาวตกในรอบพันปีนะครับผม พระเอกกับนางเอกต่างฝันว่าได้ใช้ชีวิตในแบบอีกคนหนึ่งนะครับผมจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ที่ไม่เห็นแต่สัมผัสได้จึงเริ่มต้นขึ้นนะผมแม้พวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
私。
คือภาพออกมาทำออกมาดีมากครับผมและเพลงเพราะมากทุกเพลงทุกเพลงเลยครับผม
おや、
ใครไม่เคยดูลองดูครับผม
お兄ちゃん、それ糸守やろ。
คุณอาจจะชอบแบบเดียวกับผมก็ได้นะ
この人、糸守。糸守。
<laughs> ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนเลยอะเพราะว่าขนาดผมยังชอบเลย
まさか。もしかして、あの水。
มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับผมไม่ใช่เรื่องไหนเลยนะครับผมเป็น anime ที่ผมเป็น anime ที่ผมดูกี่รอบกี่รอบก็เสียน้ำตาทุกรอบนะครับผมกับเรื่องนี้นะ anohana ดอกไม้มิตรภาพและความทรงจำเรื่องนี้ผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ดูครับถ้าคุณไปดูคลิปผมซ้ำอีกรอบหนึ่งผมก็จะบอกอีกรอบหนึ่งว่าผมอยากให้ทุกคนได้ลองดูครับผมเรื่องนี้ดูกี่ทีเสียน้ำตาแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้ anohana อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าคลิปผมเคยทำมาแล้วไงผมไม่อยากจะแบบว่าไปพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับห้าอันดับ anime เสียน้ำตานะครับผมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปไปถ้า anime เรื่องไหนไม่ติดอยู่ใน list ทุกคนคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปจัดอันดับในคลิปถัดไปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆๆๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ